เผยเรนเดอร์แรก Pixel เก้า รุ่นปกติ ปรับดีไซน์เหลี่ยมขึ้น มีดีไซน์กล้องแบบใหม่ พร้อมกล้องหลัง สาม ตัว ล่าสุดทาง a d o l i c ได้ร่วมกับทาง ไนน์ตี้วัน Mobile ได้ปล่อยภาพเรนเดอร์ใหม่ของ Pixel เก้า รุ่นปกติ ตามออกมาแบบติดๆ เราจะได้เห็นถึงดีไซน์ใหม่ที่ใกล้เคียงกับรุ่น Pro มากขึ้นครับ จากในภาพจะเห็นได้ว่าดีไซน์โดยรวมของ Pixel เก้า นั้น คล้ายกับ Pixel เก้า Pro เลยครับ ทั้งความแฟลตที่เพิ่มมากขึ้นในทุกมิติ ตั้งแต่หน้าจอกรอบเครื่องไปจนถึงฝาหลังเลยครับ โดยโมดูลกล้องหลังตรง Camera Bar ก็ปรับดีไซน์ใหม่ ให้เป็นทรงแคปซูลเม็ดยาร้อยเด่นๆที่น่าสนใจเลยก็คือกล้องหลังนั้นเหมือนจะมีมาให้ สาม ตัวแล้วครับ และจากรูปแบบสี่เหลี่ยมก็น่าจะเป็นกล้อง periscope ที่ถูกเพิ่มเข้ามานั่นเองครับ ส่วนขนาดตัวเครื่องของ Pixel เก้า จะมีขนาดอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบสองจุดแปด คูณ เจ็ดสิบเอ็ดจุดเก้า คูณ แปดจุดห้า มิลลิเมตร และหากรวมโมดู